ครับเจครับ BitcoinMiner นะครับวันนี้เราก็มาดูเหมืองที่จะทำเหมืองใหม่นะครับ เหมืองนี้ก็พื้นที่ประมาณ สองร้อย ตารางวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบ่งโซนทำเหมืองอยู่แค่ประมาณห้องจริงเราไม่ต้องใช้ใหญ่มากนะครับ เราแบ่งแค่โซนหนึ่งห้องหนึ่งทำเหมืองนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นศูนย์ซ่อมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราต้องลงหม้อแปลงนะครับ เพราะว่าเหมืองแค่ประมาณ หนึ่งร้อย เครื่อง เอส สิบเก้า เนี่ยก็ต้องลงหม้อแปลงถึงประมาณ ห้าร้อย เค วี เอ นะครับ ถึงรองรับพอ หม้อแปลงเนี่ยราคาตกอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะ ในการจะลงเราก็ต้องหาทำเลที่ตั้งเสาก่อน ตรงนี้จะตั้งยากมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเปิดหลังคานะ แล้วก็ตั้งเสาเนี่ยต้องห่างจาก เสาไฟฟ้าเดิมนะครับ ประมาณ สาม เมตรนะครับ ก็คือประมาณเสาต้นนี้นะ ซึ่งจริงๆไม่ควรหาเหมืองที่อยู่ใกล้กับหม้อเดิมนะ เพราะมันจะตั้งเสายากมากนะครับ ทีนี้เนี่ยตรงเนี้ย เราเลยต้องทำการตัดหลังคานะครับ แล้วก็ห่างจากเสาเดิม สาม เมตรนะ ถึงจะตั้งเสาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ เพื่อตั้งเสาแล้วก็ตั้งหม้อแปลง ห้าร้อย เค วี เอ นะครับ หลังจากเสียค่าหม้อแปลงแล้วนะครับ เราก็ต้อง ทำการเดินสายไฟนะครับ เบอร์ร้อยกว่าๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ เดินลอยนะครับ มาเข้าตัวของ เหมืองนะครับ แนะนำนะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถตั้งตัว เอ่อเมนนะครับ เมนไฟนะครับ ไว้ในห้องเหมืองได้เลยนะครับ แล้วก็หรือถ้าไม่อยากตั้งในห้องเหมืองอยากควบคุมข้างนอกก็ตั้งตรงนี้ได้นะ แต่ เมนไฟต้องไม่ให้ร้อน แล้วก็ต้องไม่ให้ มีเอ่อฝุ่นหรือแมลงเข้าไปได้นะครับ มันจะทำให้เมนไฟมีปัญหา และทำให้เครื่องเรามีปัญหาไปด้วยนะครับ คือ ที่เครื่องมีปัญหาบ่อยเพราะเป็นเรื่องไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงสูงหรือแรงต่ำนะครับ อย่างไฟแรงต่ำเนี่ย อย่าง neutral ของการไฟฟ้าเนี่ยชอบมีปัญหา นะครับ ถ้าเกิด neutral ไฟฟ้าเนี่ยเกิดหลวม ขาดเนี่ย มันก็ทำให้การโหลดนะครับ harmonic ของตัวไฟเนี่ยมีปัญหาทำให้เครื่องมีปัญหาง่ายนะครับ บางคนบอกเอ้ยไฟไม่ตกเลยแต่ทำให้เครื่องมีปัญหา neutral ครับของการไฟฟ้าต้อง ไม่มี อาจจะมีปัญหาได้ทำให้เครื่องมีปัญหานะครับ เพราะว่า neutral ต้องเส้นใหญ่รับโหลดสามเส้นนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่อนข้างเยอะนะครับ neutral ก็ต้องเดิน neutral จริงนะครับ อย่าจำกาวนะครับ เครื่องเครื่องมีปัญหาด้วยนะ แล้วก็ ตัวของ ไฟถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตัวของหม้อการไม่ใช่หม้อแปลงเราเองใช้หม้อการไฟฟ้าเดินแบบนี้นะครับก็ต้องระวังในการดึงไฟกับเพื่อนบ้านนะครับถ้าเพื่อนบ้านมีการดึงไฟไฟตกขึ้นมาเนี่ยก็จะเกิดทำให้เครื่องมีปัญหาเหมือนกันนะเดิมเนี่ยเราก็จะเดินหม้อเอ่อไฟเดิม อันนี้คือไฟเดิมเป็นร้อยแอมป์นะครับ ร้อยแอมป์จริงๆสามารถตั้งได้เลยนะถ้าร้อยแอมป์เนี่ยเราเดินมาร้อยแอมป์ปุ๊บ เข้ามาที่เหมือง เข้ามาที่เหมืองนะครับก็เข้ามาเบรกเกอร์นะครับ ร้อยแอมป์นะครับสามเฟสนะ ทีนี้เนี่ย ตัวนี้ไม่ไม่แนะนำหม้อแบบนี้นะอันนี้มันเป็นของเดิมที่นี่นะครับก็คือติดกันอย่างเงี้ยทำให้เกิดความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะต้อง ทำเป็น ตัวไฟที่เดินด้วยเหล็กให้มันห่างขึ้นนะครับหรือสายไฟนะครับเป็นหม้อแบบใหม่ นะแล้วก็ แต่อันนี้เราจะไม่ใช้นะเดี๋ยวเราจะเดินหม้อใหม่นะครับ ไม่ให้เดินหม้อใหม่เดินตู้นะครับ พี ซี บี ใหม่นะครับจากตรงนี้ จากตรงด้านหน้านะครับด้านหน้ามานะเราดึงตู้ดึงสายไฟหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับมาเข้าห้องขุดนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตั้งตู้ พี ซี บี ตรงนี้นะครับ เป็นตู้ใหญ่นะตู้ย่อตู้ใหญ่เนี่ยรับไฟ แปดร้อยแอมป์นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยห้าร้อย เค วี เอ คืออะไรห้าร้อย เค วี เอ คือ ห้าแสน วัตต์นะครับเราก็ลองมาคำนวณทีนึงว่า ห้าแสน วัตต์เนี่ย มันรับได้กี่แอมป์นะครับ ก็จะอยู่ที่
เจปิดไฟฉายดิ
สองพัน กว่าแอมป์นะครับ สองพัน กว่าแอมป์หารสามนะครับก็คือตัว ละประมาณ แปดร้อย แอมป์นะครับเฟสละประมาณแปดร้อย แอมป์มาเข้าเข้าเบรกเกอร์ใหญ่แปดร้อย แอมป์นะครับแล้วก็ไปเบรกเกอร์ย่อยจริงๆควรจะประมาณเจ็ดร้อย แอมป์นะการใช้จริงๆแต่เราต้องเผื่อเบรกเกอร์ขนาดใหญ่ไว้หน่อยนะครับแล้วก็ มาเข้าตัวตู้ย่อยนะครับสามตู้ นะครับ ตู้ละเฟสเฟสละสองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับสองร้อยห้าสิบ แอมป์ก็จะย่อยไป เข้าเครื่องนะครับอีกประมาณ เบรกเกอร์ละประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ แอมป์นะครับเพื่อเข้าเครื่องแต่ละเครื่องเลย นะครับก็จะ แยกออกไปเข้าเครื่องตรงนี้ นะครับเดินสายสะพานไฟลอยมานะครับมาเข้าตรงนี้แล้วก็วางเครื่องนะครับ ทำปลั๊กนะครับปลั๊ก เป็นปลั๊กบล็อกก็ได้หรือใครเป็นปลั๊กรางแต่ปลั๊กรางต้องเส้นเหล็กใหญ่มากนะครับทำปลั๊กบล็อกนะครับเรียงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเครื่องนะครับแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเครื่องนะครับเหมืองนี้นะ ก็รองรับได้ค่อนข้างเยอะแล้วในอนาคตนะครับแล้วก็จะ มีเฟสของ ที่ อ่า test เครื่องนะครับ ด้านนู้นนะครับเป็นที่ test เครื่องแล้วก็ที่ซ่อมเครื่องนะครับ ขึ้นห้องใหม่ขึ้นมา หรือจะเป็นห้องที่ติดกันกับเหมืองขุดเราเนี่ย ก็จะทำเป็นที่ อ่าเป็นที่ซ่อมเครื่องที่ test เครื่องนะครับ แต่เหมืองโดยรวมเนี่ย ระบบไฟเสร็จแล้วนะครับ เดินเสร็จแล้ว มาที่จุดตัวเครื่องขุดแล้ว เรียบร้อยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องดูก็คือ ลมนะครับ ความร้อนนะครับ ความร้อน ความร้อนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเครื่องจำนวน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เครื่องเนี่ย ก็ต้องเจาะช่องระบายอากาศด้านบนนะครับ ช่องระบายอากาศที่ให้ลมเข้านะ ให้ลมออก ให้ลมเข้ามาที่เครื่องนะครับ เรียงตลอดแนวนะครับ เพื่อที่จะเพียงพอต่อเครื่องให้ลมเนี่ยโฟเข้าไปในห้องร้อน จริงๆห้องร้อนเนี่ยผมออกแบบผิดไปนิดนึงคือมันเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันแก้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีพัดลมอยู่ด้านล่างนะครับ ในการดันความร้อนขึ้นข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราเอาพัดลมด้านล่างเพื่อดันความร้อนขึ้นข้างบนนะ เพราะว่าอะไรจริงๆ ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ แล้วก็พัดลมดูดความร้อนอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ มันก็ดูดขึ้นไปได้ แต่มันจะเกิดเวลาเครื่องที่มันวางเรียงกันเยอะๆนะฮะมันจะเกิดม่านลมขึ้น ม่านลมกั้นความร้อนไม่ให้ลอยขึ้นนะครับ ก็เลยถ้าเกิดมันกว้างกว่านี้มันม่านลมก็จะไม่ถึงนะครับ แล้วก็ลอยขึ้นด้านฝั่งนู้นได้ แต่นี้มันระยะห่างมันน้อยไปทำให้เกิดม่านลม ทำลายม่านลมยังไงก็ต้องมีพัดลมตั้งด้านล่างนะครับ ในการดันลมขึ้นไล่ไล่ลมขึ้นบนนะครับ ไล่ลมขึ้นบน ม่านลมก็จะถูกดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ดูดออกผ่านพัดลมด้านบนนะครับ งั้นพัดลมด้านบนมันจะดูดลมบนอย่างเดียวไม่ดูดลมล่างนะครับ เราก็เลยต้องทำลายม่านลมออกนะครับ ประมาณนี้เพื่อที่จะให้ลมระบายความร้อนออกไป และแบบนี้มันดียังไงแบบนี้ลมอยู่ด้านบนมันดีตรงที่ว่ามันลดการที่จะให้เสียงเนี่ยไม่ออกไปด้านบนนะครับ เสียงมันจะวนอยู่ด้านล่างนะครับ ออกด้านบนอาจจะออกแต่น้อยนะครับ ก็จะเสียงก็จะอยู่ด้านล่างซะส่วนใหญ่นะครับ เพื่อลดการเสียง การกันเสียงนะครับ มีอยู่สองวิธีคือหนึ่งก็คือปิดให้หมดนะครับ ไม่ให้เสียงเล็ดลอดออกไปข้างนอก แบบที่สองนะครับ เปิดช่องแต่ช่องต้องไม่ตรงกับเครื่องนะครับ ช่องก็คือ อ่าลม อ่าเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ช่องอยู่ด้านบน เสียงกว่าจะอ่ามันจะขึ้นไปด้านบนมันต้องสะท้อนด้านล่างขึ้นไปด้านบนเพราะเราติดซับเสียง เสียงก็จะอยู่แต่ด้านล่างแล้วถูกซับหมดไม่ออกไปด้านบน นะครับ ประมาณนี้ในเหมืองนะครับ เหมืองนี้ก็จะสร้างนะครับ รายได้ income นะครับ อยู่ที่เครื่องละประมาณถ้าเป็น เอส สิบเก้า J Pro นะครับ หรือ แอล เจ็ด นะครับ ถ้า เอส สิบเก้า J Pro ก่อนนะครับ จะอยู่ที่ตกตัวละประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิดร้อยตัวนะครับ เหมืองนี้จะสร้างรายได้ประมาณ สาม ล้านบาทต่อเดือนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ายังไม่หักค่าไฟนะครับ ค่าไฟตัวนี้ก็ประมาณเดือนละประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับ ประมาณ เก้าหมื่น บาท เพราะว่าหน่วยไฟที่เราคำนวณให้ลูกให้ดูทุกวันเนี่ย ไม่ให้ทุกวัน ให้ดูตอนคำนวณราคาเป็น สี่ บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ ที โอ ยู ใช้แบบโรงงานนะครับ จะเหลือประมาณ สามสิบหก บาทนะ มันก็เลยเหลือค่าไฟประมาณ เก้าพัน ต่อเครื่องนะครับ ก็ประมาณ เก้าหมื่น บาท อินคัมก็จะเหลือประมาณ สองล้านหนึ่งนะครับ ถ้าลง เอส สิบเก้า J Pro นะครับ ต้นทุน ต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนเนี่ย ตอนนี้เครื่องหนึ่งประมาณ สามแปดเก้า เค นะครับ คูณหนึ่งร้อยนะครับ ก็ประมาณ อ่า สามจุดแปดเก้า เอ็ม นะ ราคา เอ้าไม่ใช่ สามสิบแปดจุดเก้า เอ็ม นะ ต้นทุนนะครับ อ่า ก็จะค่อนข้างจะ พอได้นะครับ ในเรื่องของระยะยาวที่อาจจะทำให้ เอ่อ สอง เอ็ม เนี้ยขึ้นไปเป็น สี่ เอ็ม ในอนาคต อ่า เดือนละประมาณ สองล้านหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นไป สาม ล้านกว่านะครับ ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ มันจะขึ้นทวีคูณนะ ถ้าเกิดแต่ค่าไฟมันคงที่นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้รายได้มันอยู่ที่ สาม ล้านใช่ไหมครับ เราคูณด้วย สอง นะครับ ก็รายได้เป็น หก ล้าน แต่ค่าไฟเนี่ยลบ เก้าหมื่น เหมือนเดิม เอ้ย เก้าแสน เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหลือ ห้าล้านหนึ่ง นะ เพราะงั้นมันก็เป็นการสร้าง อินคัมในอนาคตนะครับ ที่จะเติบโต ขึ้นค่อนข้างทวีคูณกว่าใน ในการโตที่ไม่ เอ่อ ที่ค่าไฟมันไม่โตไปด้วย มันโตขึ้นนิดเดียว เอฟ ที อาจจะขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ Bitcoin ขึ้นเยอะกว่า ประมาณนี้ นะ อันนี้ไม่นับครับ วิ่งอีก สาม ปีข้างหน้านะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ตัวนี้ถ้าลงเป็น แอล เจ็ด ล่ะ ได้กี่ตัว เท่ากันครับ แอล เจ็ด ก็ได้ประมาณ ร้อย ตัว เหมือนกัน แอล เจ็ด รายได้ตอนนี้ประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่ง นะ อ่าตีหนึ่งแสนแล้วกันนะครับ คูณร้อยนะครับ ก็ประมาณสิบกว่าล้านต่อเดือนนะค่าไฟก็พอๆกัน เก้าหมื่น นะครับ ก็แต่ต้นทุนก็จะสูงกว่านะครับ ค่าไฟก็จะตกอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ ลบ เก้าแสน ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านกว่าๆจริงๆลบธรรมดาก็ได้นะอ่ะนะครับ ตัวนี้ราคาเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่าบาทนะครับ รวมทั้งหมด ร้อย เครื่องก็อยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าล้านนะ อ่าถ้าเกิดลงเป็น S แอล เจ็ด มันก็เป็นการขยายรุ่นนะครับ ใครที่ทำไฟเออเหมืองแล้วขี้เกียจขยายเหมืองก็สามารถขยายเครื่องอัปเกรดเครื่องได้นะ แล้วก็ ตัวของหรือว่าใครอยากลดงบลงนะครับแต่อุตส่าห์ทำเหมืองไปแล้วก็ลดเป็น แอล สาม เป็นรุ่นอื่นๆไปก็ได้นะครับ ถ้า แอล เจ็ด เนี่ยสมมุติต้นทุนแปดล้านห้านะเออแปดสิบห้าล้านนะครับ หารด้วยเก้าล้านหนึ่งนะครับ ก็จะคืนทุนประมาณ เก้า เดือนกว่าๆนะครับ ถ้าเป็น เอส สิบเก้า เอส สิบเก้า เจ นะครับ สามล้านเอ่อสองล้านหนึ่งนะ ราคา สามแปดเก้า นะครับ สามสิบแปดจุดสามสิบแปด ล้าน สามสิบเก้า ล้าน ประมาณนั้นนะ หารด้วย สองล้านหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เดือนกว่านะครับ ในตอนนี้นะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตาม Bitcoin นะครับ ประมาณนี้ แต่ Bitcoin มันดีตรงที่ว่ารายได้มันค่อนข้างจะตกลงตามขึ้นตาม Bitcoin ค่อนข้างเยอะ แต่ แอล เจ็ด อาจจะมีค่า diff ที่แปรผันเยอะกว่า เพราะว่ามันยังไม่เคยลงระบบมาก่อนเลย เวลามันลงระบบ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนค่า diff ประมาณนี้นะ หรือใครอยากขยายไปรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีพวก เค ดี ห้า มีรุ่นพวก เค ดี หก อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็รีวิวเหมืองประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ มีเหมืองใหม่ มีเอ่อเครื่องใหม่ๆมาเราก็จะมารีวิวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตัวตัวแบบเหมืองที่เคยรันระบบมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้า วันนี้เราไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ